ไซส์เนี่ยไม่ได้มีผลอีกต่อไป สมัยก่อนเราจะบอกว่าโอ้คนที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆก็จะได้เปรียบนะครับ คุณมีขนาดใหญ่มากก็จะได้เปรียบ แต่ยุคนี้ต้องบอกว่า ขนาดไม่ได้เป็นตัวตัดสินชัยชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าองค์กรขนาดใหญ่เราจะต้องสู้กับกฎของความหนืดองค์กร ทั้งความสำเร็จในอดีตของตัวเอง กระบวนการต่างๆที่เปลี่ยนได้ยากนะครับ ฐานลูกค้ากฎหมาย regulation ที่อยากเปลี่ยนได้ยาก แต่ธุรกิจขนาดเล็กนะครับ เมื่อสักครู่ที่ดร.สุนทรพูดว่ามันเป็นโอกาสของคนที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางโดยเฉพาะขนาดกลางที่มีความพร้อมเนี่ย สิ่งที่ได้เปรียบนะครับในการแข่งขันในเวทีนี้ก็คือตัว flexibility หรือความยืดหยุ่นในการทำธุรกิจ ซึ่ง การเกิดโควิดในครั้งนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องถามคำถามตัวเองว่า เราจะแค่กลับมายืนที่เดิมได้ก่อนเกิดโควิด หรือเราจะถือโอกาสนี้ transform รูปนี้เป็นรูปที่แสดงให้เห็นว่าเราเคยทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับวันที่วันนี้ทุกอย่างถูก pause ธุรกิจถูกหยุด เราเป็นโอกาสตั้งแต่เรื่องของการ reskill พนักงานที่แน่นอนครับหลังโควิด ทุกอย่าง mindset เปลี่ยน เราจะหวังว่าคนจะ มาใช้ชีวิตก่อนเหมือนก่อนโควิดนี่เป็นไปได้ยากนะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมได้คุยกับคนที่ทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ คุยกับคนที่ทำเรื่อง office space ต่างๆเนี่ยก็เริ่มปรับ business model แล้วว่าเอ้ยคนทำงานที่บ้านเนี่ยก็ productivity ไม่ได้น้อยลง ทำไมต้องให้คนทุกคนมานั่งทำงานที่เดียวกัน คนเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเราคงไม่อยากใช้ก๊อกน้ำที่เอามือไปจับอีกต่อไป มันก็จะติดเชื้อติดอะไรได้ หรือว่าเป็นโอกาสของคนที่ทำเป็นพวก คล้ายๆกับว่าไร้สัมผัสนะครับ contactless ก็คือเป็นพวกประตูทางเข้าที่ไม่ต้องจับนะครับก๊อกน้ำที่ไม่ต้องเอามือเปิด หรือว่าอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คนที่มองเห็นทำได้ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเดิมที่เคยไปไม่รอดเนี่ยแต่เรามี core เทคโนโลยีเรามีคนอยู่เป็นโอกาสในการที่จะมาทำ strategic canvas ใหม่ ดูโอกาสใหม่ดูตลาดใหม่แล้วปรับตัวเองให้กลับมาเป็นหลังโควิดเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นธุรกิจสำหรับอนาคต ก็คือตัว New S Curve ใหม่นะครับธุรกิจในอนาคตในยุคจากนี้ไปเนี่ยเป็นยุคที่ เดินคนเดียวเนี่ยไปไม่รอดครับ เป็นยุคที่เราต้องคิดว่า ใครเขากระโดดเชือกอยู่ตรงไหน เราจะเข้าไปกระโดดเชือกกับเขาใน speed ที่เขากระโดดได้ยังไง แล้วเราไปกับเขา เพราะฉะนั้นมันเป็นยุคของ collaboration หรือว่า UN เองเนี่ย SDG เนี่ยเขาก็บอกว่าข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อ 17 ก็คือเรื่อง partnership เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรในหลาย ๆ เรื่องจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยธุรกิจหลังยุคโควิดนี่นะครับก็เป็นยุคที่ เราต้องไปอยู่ใน ecosystem เป็นหนึ่งใน ecosystem ที่จะโตไปพร้อมกับคนหมู่มากนะครับไม่ใช่ว่าโตเดี่ยวเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากมากขึ้น นะครับ